ไป ไปไหมไป
ไป
ไป
ไปไม่ไป
อ่ะ
อ่ะคุณบี้วันเกิดล่าสุดของกุ๊บกิ๊บไปไหนกันมาบ้างคะ
เอาไปทำบุญครับ
อ่า
ไปทำบุญที่เชียงใหม่มาแล้วก็เลี้ยงอาหารเด็กไปหลายคน
อืม
อืม
มากๆแล้วก็ปลื้มใจมาก
เออ เออ
ยัง
ปลื้มใจมาก
เป็นปีที่แบบเดินสายการทำบุญเนาะ
เป็นบุญใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเดินสายทำบุญแล้วก็พวกเราจริงๆปกติเราชอบไปวัดนี้ทำบุญกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ถามกิฟว่าวันเกิดเขาอยากทำอะไรเขาบอกว่าเขาก็อยากทำบุญเขาไม่ค่อยอยากทำอะไรพี่ก็ไปงั้นก็ไปครับ
อืมอืมอืม อืม อืม
ทำไมถึงเลือกเลี้ยงอาหารแบบว่าเด็กยากไร้ครับคุณบี้
อือาจจะเป็นเพราะว่าปกติอะเราชอบเลี้ยงเราชอบทำบุญกับเด็กแล้วก็ คนพิการแล้วก็กับคนแก่ด้วยเอาปีนี้กิฟเขาก็ให้เขาเลือกครับเขาก็
อืม
อืม
เลือกทำบุญให้กับเด็กครับ
อืมนอกจากเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วมีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กด้วยไหม
ค่ะ
เราจริงๆเรามอบให้ตลอดอยู่แล้ว
อ
อืม
อืมืใช่
ม อืมปีนี้ไม่ได้มีแบบปาร์ตี้อะไรใหญ่โตเนาะเพราะปีก่อนๆก็จะเห็นมีปาร์ตี้บ้าง
มีไหมจำไม่ได้แล้วมีปาร์ตี้ก็ถามเขานะว่าเออ แบบเอ้ย35แล้วนะแบบ เฮ้ยเดี๋ยวเมียกูจะด่าหรือเปล่า
พูดเบาๆตัวเลข <laughs> ตัวเลข
เออ
<laughs>
เบาๆเออ
บอกว่าอายุ35แล้วแบบเธออยากจัดอะไรที่แบบ celebrate กับ
อืม
อืมอืมอืม
เพื่อนๆอะไรอย่างงี้ไหมเพราะเพื่อนๆจริงเขาเจอกันอยู่ประจำอยู่แล้วเขาก็
อืมก็เลยไม่
ยังอยากทำบุญอยู่ ไม่ได้จัดอะไรไม่ได้จัดอะไรเลย
ได้จัดอะไรยิ่งใหญ่ ไม่จัดเลย
หรือว่าเป็นด้วยเรื่องของอายุด้วยนะคุณบี้ค่ะด้วยแบบว่าเฮ้ยเราอาจจะแบบอยากหาความสงบให้กับตัวเองอย่างเงี้ยคุณ
<laughs> ไม่จริงๆเออก็เป็นไปได้นะอายุมากขึ้นเราก็เหมือนวันสำคัญเราก็อยากอยู่กับ
เออ อืม
ครอบครัว
อืม
ด้วยครับใช่
อืม
อืม
แล้วคุณมีของขวัญอะไรให้
อืม
อืม
กับคุณภรรยาสุดที่รักของคุณไหมฮะ
ของขวัญเหรอ
อืม
อืม
ปีนี้
ทำไมคิดนานนะคุณบี้
มี
อืม
มีของขวัญให้เขาครับมีของ
อืมอืม
เป็นอะไรยังไง
ขวัญให้เขา
ที่เขาลงมาที่เกี่ยวกับกอล์ฟอะไรนะ
ครับ
ใช่ไหมใช่อันนั้นไหม
เขาลงอะไร
ก๊อปคู่เลย
จริงๆอ่ะ จริง ผมไม่แน่ใจว่าเขาลงอะไรแต่ว่าก็มีให้ของขวัญให้เล็กๆน้อยๆไม่ค่อยตามมากอะ
ตามหน่อยเมีย
เออ ตามหน่อยเมียคุณ
เมียจ้าต้องตามเนาะ
โอเค
คุณซื้อถุงกอล์ฟคู่กันเหรอคะหรือว่าอะไรอุปกรณ์กอล์ฟ
อันนั้นซื้อคู่อยู่แล้วไม่คืออย่างนี้คือของขวัญน่ะเราไอยของขวัญวันเกิดอ่ะ
อืม
อืม
บี้จะนึกไม่ค่อยออก
อืม
อืม
เพราะว่าบี้เป็นคนที่เขาบอกเวลาเขาส่ง direct มาให้เราว่าไอ้นี้น่ารัก
อืม
หรือผมเห็นอะไรน่ารักคือผมจะซื้อ ให้เขาเป็นประจำอยู่แล้วของขวัญเนี่ยเพราะว่าก็คิดถึงก็คิดถึงกันตลอดรักกัน
อืมอืมอืม
อืม
ตลอดก็ให้ก็เลยรู้สึกเป็นคนที่แบบเออของขวัญวันเกิดก็ไม่ได้ให้อะไรที่มันเป็นพิเศษมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมหลายคนเขาจะเปย์เมียหนักเลยนะคะแบบช่วงวันพิเศษอย่างเงี้ย
อืม
ไม่อยากเปย์แต่ว่าเงินอยู่กับเขาก็ไม่รู้จะเปย์ยังไง
คุณไม่ได้เปย์เหรอ ว้า
<laughs> ทุกอย่างคือกระเป๋าเงินเขาหมดเลยเนาะ
อยู่กับเขาหมดเลยใช่ไหม
<laughs> ก็ ไม่ผมจะถามเขาว่าชอบอะไร
อืม
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
สรุปเป็นอะไรคะ accessory หรือว่าเป็น
เป็น accessory ค่ะ
เงิน
เออเออ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วลูกๆมีอะไรให้ไหมคะปะเปาเปาเป้ให้อะไรไหม
เขาก็เขียนการ์ดให้แม่เขาเขาวาดรูปเขียนการ์ดให้แม่เขาตลอด
อืม
อืมอืมคุณแม่เป็นไงบ้างพอเห็นการ์ด
อืมเป็นไง การ์ดของลูก
วันเกิดอืม
ก็ภูมิใจปลื้มใจตอนนี้แบบคุณโตก็7 ขวบแล้วกิจกรรมที่โรงเรียนเยอะมากเขาก็แทบจะไม่ได้ทำงานอะไรเลยก็อยู่กับลูกตลอดครับ
อืม อืม อืม
อืม เหมือนช่วงนี้คุณว่าคลั่งเมียคุณหนักมากนะคุณบี้ค่ะ
ผมว่าคลั่งตลอดนะ
ว้าว
เมียสวยอะเนาะ
เลิศครับ
เออล่าสุดวิดีโอวันเกิดว้าวเซ็กซี่มาก
อ๋อ
เห็นยัง
เลิศเนาะ
เห็นไหม
เขาก็ไปถ่ายกันตอนไหนก็ไม่รู้นะผมว่าไม่ทราบ
เราหึงไหมเราห่วงไหมที่แบบเขาแบบ
ไม่ห่วงเขาสวยให้เขาโชว์ความสวยไป
หรอ
ยิ่งโชว์ความสวยไปก็ลูกค้าไปทำที่เกาหลีก็ยิ่งเยอะครับ <laughs>
นี่เราชมเมียสวยเมียสวยทุกมื้อ
ใช่ใช่เขาสวยเขาสวยผมก็มอง
อาหารไหมคะ
เออ
ว่าเขาสวยตลอดครับ
เออ
เออ
ใช่ครับ
เวลาเราชมเขาสวยเนี่ยเขาไม่มีแบบ react ที่จะเขินหรือว่าเขาชินแล้วคุณบี้
เขาชินแล้ว
เออ
อืม
แต่เขาก็เขินนะ
เออ
เออ เขาสวยขึ้นไหมจากแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอเป็น
จริงๆเขาผอมลงเขามาออกกำลังกายจริงจังแล้วก็ฟิตเนสเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
อืม
ดูแลสุขภาพครับก็สวยขึ้นเยอะครับ
อืม
อืมอืม
สวย
มีเมียสวยไม่ห่วงหรอ
มีลูกสวยด้วย
โอ้
อุ้ย
ย
ได้เลยแต่งตรงแต่งตัวไง
รอบข้างมีแต่สวย
เออแต่งตรง
อืม
ใช่ครับ
แต่งตัวไงก็ไม่ห้ามใช่ไหมชอบ
ไม่ห้ามครับไม่ห้ามเขาสวยเขาก็อยากโชว์ความสวยให้คนเห็นก็ให้เขา
อืม
เราพูดคำว่าสวยประมาณล้านครั้งแล้ว
เออจริง
เออเนาะเออ
นะตอนเนี้ย
ก็ เขาก็ถามนะว่าเซ็กซี่ไปไหมพี่ว่าไม่
เออ
เออ
นะเขาสวยอะเขาสวย
อืม
เขาอยากให้เราห่วงหรือเปล่าคุณบี้
เออนั่นน่ะสิเพื่อน
เออเธอลองห้ามเขา
อืม
เพื่อนเคยถามด้วยเอ้ยมึง
ซะสิ
เออ
ไม่อะไรกิฟก็ถามนะเอ้ยมึงไม่ ห่วงอะไรกูเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยก็เธอสวยเธอแต่งแบบนี้สวยบี้ชอบอะไร
<laughs>
เ
อย่างเงี้ยเออแต่ง
เออแต่ไม่
ออแต่บี้
ไปเลย
ห้าม
ชอบบี้ก็ไม่ห้ามให้คนอื่นดูอะไรอย่างงี้
อืม
ไม่ห้ามก็ได้แค่ดูก็ได้แค่
จะดูคนเดียวเลย
อืม
ว้า
ดู
หรือเธอคุณมี
ย
request ให้คุณภรรยาแต่งยังไงให้มันแบบว่าโดนจิตโดนใจคุณมากกว่านี้ไหมคุณ
ก็มี
เออ
เออ
ก็มีแต่ว่าก็เป็นอะไรลับๆสำหรับพวกเราสองคน
โอ้
เออ
เออเป็นชุดที่ลับ
เออ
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 ไม่มีสิทธิ์ได้เห็นเลยคนนอก
ไม่มีคนเดียว
เออ
เออ
เท่านั้น
เออ
เออ อย่างน้องสองคนตอนนี้เป็นยังไงครับแบบว่าดูแบบแต่ละคนน่ารักความน่ารักก็เพิ่มขึ้นทุกวันค่ะเป่าเป่ากับเป้
ครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะโตขึ้นเยอะคนโตก็7
อืม
ขวบแล้วแล้วก็ กิจกรรมเยอะที่โรงเรียนฮะ
อืม
แล้วก็ตัวเล็กก็เข้าโรงเรียน ปีแรก
อืม
ครับก็ดีแล้วเข้าโรงเรียนจะได้ไม่ต้องอยู่บ้านบ่อยครับ
อืม <laughs> แล้วเราสองคนพ่อแม่แบบด้วยความที่แบบเด็กมีกิจกรรมในโรงเรียนบ่อยเราเน้นจอยกิจกรรมกับลูกไหมคะ
ครับ มีจอยตลอดนี่เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปครับ
อืม อืม
ก็เราก็ทำงานด้วยแล้วให้เวลากับลูกเยอะด้วยเพราะว่า
อืม
กี่ปีที่ผ่านมาพี่ก็ไปจีนมานานมาก
อืม
อืม
ไปจีนมาตลอดครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่มีเวลาได้อยู่ที่เมืองไทยด้วยเลยก็ใช้เวลาอยู่กับลูกเยอะครับ
อืมอืม อืมทำให้ลูกได้หายคิดถึงเนาะคุณบี้
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือพักไปยาว
บี้ไม่ได้พักยาวครับเดี๋ยวบี้อาจจะมี plan ไป2-3 เดือนนี้นะฮะแล้วก็
อืม
ช่วงนี้ก็ช่วยทาง ไลฟ์ของกิฟไปก่อนเลยใช่ใช่
ช่วงนี้ก็มาเป็นพ่อค้าเต็มตัวด้วย
พ่อค้าด้วยเป็นแม่ค้าด้วย
ทั้ง พ่อค้าพ่อบ้าน
พ่อค้าพ่อบ้าน
และคุณสามี
นะฮะคุณสามี
เออ <laughs> ควบหลายตำแหน่งเลยใช่ไหมกับไทยครั้งนี้คุ้มเลย
ใช่ใช่ ก็ดีฮะก็ดีเดี๋ยวยังไงก็ฝากช่องไลฟ์ของเราด้วยเพราะว่าเราเองก็
อืม
ตั้งใจกับมากๆฮะกับหาสินค้าดีๆให้กับ
อืม
แฟนๆของเราทุกคนยังไงก็ฝาก
อืมแฟนๆชมกันหนักมากว่าแบบคุณมี skill ในการเป็นพ่อค้าสูงมากคุณบี้
จริงเหรอ
เออ
ยอดก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะทุกคนก็ดูกันเยอะๆด้วย <laughs> ชอบ
คุณบี้เขาเออคุณกุ๊บกิ๊บเขาขายตะขาบในการเป็นพ่อค้าแม่ค้าให้คุณเหรอคะการขายเขาขายตะขาบแบบว่าการ
ยังไงคะ
ส่งต่อ
ขายให้คุณเหรอ
ใครตะขาบ
ใครตะกาบ
เอาแบบ
is mean ว่าแบบเออแบบส่ง skill ให้
ประมาณว่าส่ง เออสอน
อ๋อ
สอน
skill
เฮ้ยผมเป็นคน
ให้
เออ
สอนเขาด้วยซ้ำขายของอ่ะ
ว้า
เออ
ก็เดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวเราจะทำกว้างกว่านี้ <laughs> อะไรใครตะขาบ
เออ
ไม่รู้ต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราจะมีช่องเยอะกว่านี้แล้วก็เราจะมีเด็กที่เข้ามาไลฟ์ในช่องของเราเยอะกว่านี้ด้วยนะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยครับแล้วก็สุดท้าย
เออ อ่า
ฝากเกม PUBG ด้วยนะฮะ
พับจี
PGC นะฮะก็คนไม่ได้ อาจจะไม่รู้จักเกม PUBG แต่ว่าเกม PUBG เนี่ยก็เป็นเกมที่สนุกมากๆนะฮะเป็นเกม
อืม
Survival นะฮะมีการโดดร่มแล้วก็ 100 คนสุดท้ายนะฮะเพื่อที่ให้อยู่เป็นคนสุดท้ายของทีมยังไงก็ฝากการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในเซ็นทรัลลาดพร้าววันที่
อืม
18 พฤศจิกายนนี้นะเราจะชิงแชมป์วันที่ 3 ธันวาคมนี้ยังไงก็เชิญทุกคนมาเชียร์ทีมประเทศไทยของเราเยอะๆ
พี่ขยายความอีกนิดนึงกับการกลับไปจีนอีกรอบหนึ่งเนี่ยไปนานไหมคะหรือว่าไปแป๊บเดียวอืม
กลับไปนานไหม ก็เป็นเดือนครับ
อ
เป็นเดือนื
ม
เวลาถ่ายละครเรื่องนึงมันก็ประมาณ3 เดือน
อืมอืม
หรือถ่ายหนังอะไรก็เวลาใกล้ๆกันอยู่แล้ว
อืมเป็นโปรเจกต์ที่แบบคุยกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะต้องไป
ใช่กำลังคุยอยู่นะกำลังดูอยู่กำลังดูอยู่
อ่า อืมต้องยกครัวไปไหมคะหรือ
กำลังดูอยู่ ไม่ครับไปคนเดียว
คุณบินเดียว
ไปคนเดียวครับ
อืม